ไม่ได้ทำทานนานแล้วค่ะ วันนี้หม่ามีรู้สึกอยากทานแหนมหลน มาทำแหนมหลนทานกันดีกว่าค่ะ แหนมหลนสไตล์หม่ามีนะคะ เราจะโขลกกระเทียมรากผักชีกะปิให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปละลายในน้ำกะทิ เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วยหมูสับกับหอมแดงเลยค่ะ คนให้หมูสับกับหอมแดงพอสุกนะคะ ก็ตามต่อด้วยแหนมตะไคร้ซอยแล้วก็ใบมะกรูดที่เตรียมไว้เลย แล้วก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ รสชาติเอาตามที่ชอบเลยนะคะ ใครชอบรสชาติไหนปรุงตามนั้นเลย อาจจะเป็นเปรี้ยวเป็นหวานเป็นเค็มปรุงเลยนะคะ พอได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ ก็เอาพริกที่เราเตรียมไว้สีเขียวสีแดงสีเหลืองค่ะ ใส่คนลงไปเลยค่ะ เคี่ยวอีกสักนิดนึงนะคะ เอาให้พอพริกสลบสลบนิดนึง แค่เนี้ยเราก็ได้แหนมหลนอร่อยอร่อยสีสวยๆเอาไว้ทานแล้วค่ะ เห็นไหมน่าทานไหมทั้งหมูสับทั้งแหนมเลยมีพริกด้วย ทานคู่กับผักสดอร่อยมากเลยค่ะ